สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ ไทย เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับเดินทางมาหาปู่สามแปด นะครับมาให้ปู่เน้นให้ปู่ย้ำให้ก่อนออกนะครับผมงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับปู่ให้ต้องงวดเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมมื้อนี้นะครับมาหาปู่แต่เช้านะครับท่านผู้ชมมาให้ปู่เน้นให้ปู่ย้ำให้ นะครับมาหอดมาถึงแล้วนะครับผมเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันนะครับไปรับชมรับฟังนำกันนะครับว่าปู่จะเน้น จะย้ำให้ตัวใดนะครับผม ดำ นะครับลูกศิษย์ปู่นะครับดำ นะครับตัวนี้เพิ่นบ่คุณเด้อพี่น้องเด้อนะครับบ่คือเจ้าดำ ครับอันนี้ก็ดำสนิทคือกันท่านผู้ชม นะครับโอ้ เฝ้าบันไดให้ปู่เลยพี่น้องดำ ดำ บ่สนนะครับ เพิ่นบ่คุณพี่น้อง บ่คือเจ้าดำนะครับเจ้าดำนี่แล่นมาหา ดำ นะ
ได้ที่หรือบ่
เฝ้าบันไดให้ปู่เลยเนี่ยคุณนะ
ที่หรือบ่
เราได้แล้วครับปู่
ศูนย์เหลือเลขล่าง
กราบนมัสการครับปู่
กรารนมัสการเจ้าค่ะปู่
ครับผม
สองตัวมาตัว
สองตัวมาตัว โอ
ศูนย์กับส้องศูนย์กับสองมัน
ศูนย์กับสอง
มันสี่กับ
ครับ
สี่กับหกมันศูนย์กับสอง
ครับ ศูนย์กับสอง
ศูนย์ใส่ศูนย์สามเลย
มาแน่นอนปะปู
แน่นอน
อืม ครับ
ที่เลขบ่ติดสองตัวบ่ถือเลขเลย
ครับผม
ศูนย์กับสอง
ศูนย์กับสอง
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว อ่าท่านผู้ชมอันนี้ปูย้ำให้เลยนะครับ
ศูนย์สอง
มาให้ปูย้ำให้ก่อนออกศูนย์กับสองนี่คือล่าง
ล่าง
มานำกันปะปู
มาอยู่เดิมตั้งแต่ก็มาอยู่
ครับ
เอาใส่ศูนย์สามรถ
อืม ศูนย์สามปะปู
เออใส่ศูนย์สาม
เอา เมื่อนั้นมาปูให้ศูนย์สี่ได้ปู
เออนั่นแหละเอาใส่ศูนย์สามตัวเดียวเลย
ศูนย์สามตัวเดียว
เออเน้นเน้นตัวเดียวเลย
เน้นตัวเดียวเลยเอาท่านผู้ชม ปูว่าล่างนะพี่น้อง นี่ ปูให้เด่นศูนย์ นะครับ
เรียนศูนย์
เอาสองเก้านี่บ่เด่นแล้วเนาะปู เอาเป็นตัวใดก็ปู
เอาศูนย์เอาศูนย์สามตัวเดียวเลย
ศูนย์สามตัวเดียว นะครับนี่ นะครับ
วิ่งวิ่งศูนย์กับสองนี่
วิ่งศูนย์ เจ็ดนี่บ่วิ่งมันบ่ปู เจ็ดนี่ตัดออก วิ่งศูนย์
ศูนย์กับสองเอาศูนย์ตัวเดียวเลยศูนย์สามสามศูนย์กลับไปน้ำจังไหม
ศูนย์สาม นี่ อ่ากลับไปนั่ตัวนี้ ครับท่านผู้ชม
นั่นพ่อ
ล่างคือให้เน้นตัวนี้ แม่นว่าปู
เออนี่ศูนย์
ศูนย์ห้าศูนย์สี่นี่เป็นยังไง
ล่องไปเอาศูนย์
ล่องไว้
เอาใส่ศูนย์สามบ่
และเจ็ดนี่จะมาบ่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเนี่ย บ่มาบ่ปู
บ่เบิ่งแล้วไรเบิ่งแล้วบ่
ไล่เบิ่งแล้วปูตัดเจ็ดได้พี่น้องเด้อ
บ่
นะครับให้เน้นที่ศูนย์
ศูนย์สองใส่ศูนย์สองศูนย์สามใส่ใส่คู่นี้หลดนักนักหลด
อ่า ศูนย์สามหนักๆเลย
เออ
โอ้
ใส่ศูนย์ศูนย์สามกลับไปน้ำแม่สามศูนย์
ครับ ครับ กลับไปนำเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เน้นตัวนี้
แต่ว่า
อ่าถ้าสองมากก็จะเจ็ดสองกับสองเก้านะปูเนาะ
เออตัวนั้นละ
ถ้าวิ่งให้เด่นศูนย์เลยบ่ปูเนี่ย
เออเออเรียนศูนย์หลดวิ่งศูนย์เลย
อ่าวิ่งศูนย์
คือมันอันสูตรนี้ยังสูตรเดียวบ่ทันพิจารณา
ครับผมอืม
บ่ทันพิจารณาสองตัวมาตัว
ครับ
ปีที่สองแล้วนี่
ครับ
ปีที่สองแล้ว เออ
จัดหนักเลยบ่ปูตัวนี้
เออ
เอาหนักๆศูนย์สามสามศูนย์
นี่แค่นี้
นี่ท่านผู้ชมแค่นี้ นะครับเจ็ดนี่ตัดได้พี่น้องเด้อปูตัดออกไปแล้ว
บ่บ่
ล่างให้วิ่งแค่สองกับศูนย์เน้นที่ศูนย์ นะครับโตเน้นนักตัวเดียวคือศูนย์สามสามศูนย์
เอาเท่านั้นพอ
นี่ ชุดบนไม่เปลี่ยนแปลงบ่ปู
บ่บ่ตัวเก่าน่ะบน
ชุดบน อ่าชุดบนได้พี่น้องเด้อนี่ครับ
บ่บ่เปลี่ยนบ่
อันนี้ชุดล่างเบาเท่าใหญ่ไม่พี่แล้วชุดบนหลักร้อยมีแปดมีหนึ่งมีสี่นะปูเนาะ
เออ
หลักสิบบนมีหามีแปดมีหนึ่งหลักหน่วยมีหามีหกมีศูนย์ เน้นแปดหกนี่บ่ปู
นั่นเดี๋ยวใช่นะแปดหกหกแปดเท่านั้นกับแปดแปด
แปดหกหกแปด
ตัวนี้ก็แปด
กับแปดแปดอ่าอันนี้ชุดบน
เขียนทีมันยันมาตัวนี้กันเขียนที
ครับ
แปดแปด
สามตัวปูจับให้สี่สี่แปดหกหาซื้อไม่ได้แล้วนะครับซื้อไม่ได้แล้ว
เอาจังบางสั่น
ครับผม แล้วก็สี่แปดศูนย์นะครับผู้ใดมักอีกก็สี่แปดแปด
เออเออนั่นแหละไม่ชวนนั่นแหละ
นะปู อืมชุดบนมาเปลี่ยนมันมาปู
บ่บ่บ่เปลี่ยนนะคือบนมันอยู่ของเขา
ครับ
ตัวนี้มันคือเบิ่งเดี๋ยวมันสูชุดนี้บ่ได้จักสูตรเลย
อืม ใส่ปู
นี่ศูนย์สองน่ะบ่มีสองตัวนี่บ่ถือเลขื
นี่ ศูนย์กับสองนี่บ่ อ มปูเอามา เอฟ ซี มันมาอีกปูนี่ ปูเน้นคักเลยพี่น้องเด้อชุดนี่ ล่างนี่
ศูนย์กับสอง
ศูนย์กับสอง
มาหันนี่สี่กับหก
ครับ
ผู้เอาใช้สี่สามสามสี่โอ้อันสี่สองสองสี่
เอาสี่หก แมนครับผมอืม
คนว่ามันออกยากที่สามสามสี่มันออกที่สาม
ครับ อืม
ผู้ใช้สี่สองสองสี่มา
ครับปู
มาหนึ่งตัว
มาหนึ่งตัว
นี่เห็นบ่เนี่ย
ครับ
ตัวนี้กับปูก็ชื่อนี่นี่
อืม
แปดกับศูนย์
ครับ
มันออกศูนย์เก้าผู้ชื่อเก้าศูนย์บัด
อืม ล่างนี่คือมั่นใจคักเล่นมาปูศูนย์กับสองเนี่ย
โอ้ แม่นครับบ่มีสองตัวบ่ถือเลข
บ่มีสองตัวนี้บ่ถือ
บ่บ่ถือ
นี่ท่านผู้ชมศูนย์กับสองปูย้ำให้คักเลย ฟันเม็ดเดียวคือตัวไหนปู
ศูนย์สามตัวเดียว
ศูนย์สามตัวเดียวโอ
หกหมก้เลย
นี่ นี่ท่านผู้ชมศูนย์สาม
กลับไปนั่นแม่น่ะแต่ว่าปูมักศูนย์สามหมด
อ่า อ่าศูนย์สามสามศูนย์
ล่อง มากกับศูนย์กับศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าศูนย์สี่
อยู่นี่ละ
อืม
บ่เกินนี้หรอก
อ่า ให้เน้นตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อศูนย์สามตัวเดียวล่างนี่เจ็ดนี่ตัดไปเนาะปูเนาะ
อืมครับบ่บ่
ให้เหลือสองกับศูนย์
ตัวนี้
<coughs> อืมวิ่งนี่เห็นไหมครับเด่นไปที่ศูนย์ตัวร่องคือสอง
เออ พี่ดอก
ครับ นะครับชุดล่างชุดนี้ก็คือ บอเน้นนะพี่น้องเด้อให้มาเน้นที่ศูนย์ชุดนี้เพราะว่าเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองกับสองเก้าเบ้าเท่ากะ
ใส่ตัวนี้เลย ใส่ตัวนี้เลยนี่นี่
อ่าเขียนมาให้แล้ว
เดี๋ยวเขียนที่มันต้องมาตัวนี้
อืม ต่อมาศูนย์สาม
ปี นี่ปีที่สองเขาจบหัวกรีไปนี่มองนี่ มองที่ออกด้วยใส่ตัว
สัญจร ครับปู
ปีนั้นมันออกแปดศูนย์ศูนย์
ครับ
แปดศูนย์ศูนย์มันออก
ครับผม
มันกระถิถิ่มใบศูนย์
อืมอ่า ท่านผู้ชม
ดีบ่ดีขึ้นแปดศูนย์บ่ตรงไว้
ครับผมโอ
ศูนย์แปด้แปดศูนย์บ่แปดศูนย์ศูนย์มันออกปีนั้นที่เขาโจเคลื่อนที่ไป
ครับ โอ้อืม
ปีนี้มันยังตรงไว้ศูนย์ตัว
ครับจงไว้ศูนย์ติปู อ่า
มันเขาพอดีเนาะกับศูนย์
ถ้าบนวิ่งหยังล่ะปูชุดบนถ้าวิ่งวิ่งหยัง
แปด แปดนั่นแหละเนาะ
วิ่งแปดปะปู
ผู้มักแปด
ครับผมชุดบนเดี๋ยว เอฟ ซี จะถามมาวิ่งหยังวิ่งแปดได้อพี่น้องเด้อวิ่งแปด
ใช่
ล่างสองกับศูนย์เด่นที่ศูนย์
ใช่รถ
นะครับท่านผู้ชม บนแปดแต่ว่าแปดกระดังนี่ปูงวันเนี่ย อ่า
เอาเปิ่นว่าอีกแล้ว
<laughs> อ่า
มันมีดังอยู่บ่
อืม
ดัง
ตัวนี้เล่นมาปู
ดังมันก็ถือแปดหกหกแปดส่วนแล้วว่าดัง
แปดหกหกแปดเนี่ยมาปู
โอ
อ้ืม
ย ไปบ่มีพลาดเด้อก็ว่าซั่น
ครับผม
ต้องแปดหกหกแปดเท่านั้นน่ะ
อืม ครับ อ่า
โอ้ครับ
เอาวิ่งล่างนี่ปูตัดเจ็ดออกได้พี่น้องเด้อเดี๋ยว ตัดเจ็ดออก อ่า
แปดหกหกแปด
นะครับเนาะ ผู้ใดมักเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนี่ก็ร่องไว้ถ้าบ่มักก็ตัดออกไปเลยปูว่าให้มาเน้นที่ศูนย์ แต่ว่าสองก็ยังติดเจ็ดสองสองเก้าอยู่ครับผม
นี่ซุ่มนี่นี่ซุ่มบนซุ่มบน
อันไหนปู ชุดบน ครับ
ที่แปดหกแปดแปดหก
ครับมีตัวใดในปู
นี่ก็แปดอันนี้ว่าหาเดี๋ยวบางหันโลหะ
หกเจ็ดแปด
เออนี่นี่บางหันสาม
ครับ
สามกับหกสามห้ากับเก้าห้า
ครับ ครับ
แปด
หกแปดบ่ปู
นี่นี่เด่นแปดคือกันตัว
อืม
นี่เด่นนี่ก็เก้านี่บ่นี่ก็ห้า
ครับ ครับ
นี่ก็แปด
อืม ครับ
นี่ก็แปดทั้ง ทั้งแปดทั้งเก้าหรือเปล่าแต่ว่า
ครับ อืมครับปู อืม
หกเจ็ดแปดมันต้อง
ครับ
ออกกันกอกไว้เลยนี่ก็ได้
มาน้ำกันมาปู
ตัวนี้ก็แปดตัวเดียวนี่หกตัวเดียว
อืม ครับ
สี่หก ห้าหนึ่งตัวเดียวห้าหนึ่งศูนย์ตัวเดียวเก้าศูนย์
ครับ ครับ
เจ็ดตัวเดียวเจ็ดเก้าเจ็ด
ครับ
เจ็ดตัวเดียวห้าเจ็ด
ครับ
สี่ตัวเดียวสี่สี่
ครับ
เก้าตัวเดียวก็เจ็ดเก้า
ครับ
สามตัวเดียวก็หกสาม
ครับ
ห้าตัวเดียวเก้าห้าแปด
แปดตัวเดียวแปดยังล่ะปู
อันนี้ก็แปดนี่มันก็ส่วนแปดเนาะ
แปดยังปู
นี่แหละ
บานนี้แปดต้องคู่กับยังปู
นี่เด้หก
แปดหกบ่ปู
แปดหกหกแปด
<laughs> เออนะปูนะ ท่านผู้ชม
โอ้
อืม โอ
แปด้ แล้วมันแปดแล้ว
แปดแปดเอาท่านผู้ชม นี่ ชุดบนวิ่งแปดนะครับผม ชุดล่างบ่าวเถาไม่เขียนใส่ใบนี่ให้เลยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับนี่หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบ่าวเถาเขียนให้แล้ววิ่งแปด สามตัวสี่แปดหกกับสี่แปดศูนย์ สองตัวนี้คู่เดียวคือแปดหก แปดศูนย์ แปดแปดเป็นตัวรองนะครับชุดบนชุดล่างล่างวิ่งสองกับศูนย์เน้นที่ศูนย์นะครับผมนะครับศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์สามปูว่าเน้นเอาเม็ดเดียว มามื่อนี้ปูบอกศูนย์สามเนาะปู
ศูนย์สามปีมา
ศูนย์สามตัวเดียว
วิ่งศูนย์ไปที่วิ่งวิ่งศูนย์
ครับศูนย์สามตัวเดียวศูนย์สามสามศูนย์
อันนี้อันนี้ปูประเทศถึงรับหน่วยมันปิดบางหัน
ครับ
เฮ็ดมาแปดคือก่อน
ครับ อืม
นี่บางหันนี่เลยนี่รับที่
ครับปู
สามเจ็ดเก้า
ครับ
มา
ครับผม
มันหาจุนบ่มีจุนมันเป็นหาตัวนี้เลยเนี่ยนี่
อืม
หกศูนย์สี่หก
ครับ
สามคือหกสาม
ครับผม
ตัวนี้ลักหน่วยบ่มาตัวมาลักสิบเก้างวดนี้กันเนี่ยส่วนแปด
ครับ ครับ ครับ
ลักสิบ ลักสิบบนบ่ทันพิเศษหรอก
ครับ
แปด ตัวนึงลักหน่วยเป็นแปดเนี่ยก็คือสงสัยแปดแปดน้ำตัวนี้
อืม ครับเอา
แล้วมีส่วน
ปัวย้ำให้ เอฟ ซี นะล่างตัวไหน
ใช่ศูนย์ศูนย์สามดอน
ศูนย์สามตัวนี้ตัวเดียว
วัดตัวเดียวเลยเน้นเน้น
ตัวเดียวเลย
ศูนย์สาม
อ่าศูนย์สามสามศูนย์กับน้ำเด้อพี่น้องปูว่า
นี่กลับแน่กลับแน่เนี่ย
อ่า
พี่ว่าคันวิ่งกับวิ่ง
วิ่งศูนย์
ศูนย์
ครับปู
คือ คืออัน ตัว ตัวสามนี่ มันมาแปดกับสาม
ครับ
สูตรหนึ่งมาแปดกับสาม
ครับ
ห้ากวันตัวอันแปดกับสามมันสองกับสาม
ครับปู
สองกับสาม
ครับผม
ตัวศูนย์สองนี่มันเป็นเป็นที่กับสามเป็นที่กับหก
ครับ
ศูนย์สองเป็นที่กับหก
ครับผม
ตัวอันสามนี่ก็เป็นแปดกับสามงวดห้าวันสองกับสาม
ครับ ครับ
งวดนี้งวดนี้ก็แปดกับสาม เอาศูนย์ไปใช้สาม
ครับ เอาท่านผู้ชม ปูเน้นให้แล้ว ล่างเม็ดเดียว ศูนย์สามสามศูนย์ บน แปดหกหกแปด ชุดล่างนี่บ้าวเท่าใหญ่ไม่ใบนี่ให้เลยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับแคปหน้าจอท่านผู้ชม
หาซื้อให้ได้ได้เนี่ยนะ
หาซื้อให้ได้ หาให้ได้พี่น้อง <laughs> เอากราบขอบบุญขอบคุณปูท่านผู้ชม
นี่ก็ล่องทุ่มมักทุ่มเก่าตัวนี้
ครับตัวรองนะปูเนาะ
ตัวนี้ ตัวนี้
เอาเรื่อยๆเฮงๆเด้อพี่น้องเด้อ
เน้นใจตัวนี้เน้นเน้นใจคู่นี้บ่
นะครับ เน้นคู่นี้นะปูเนาะ
ที่เลขบ่ติดศูนย์กับสองบ่ถือเลขได้ลางปูที่บอกให้
ครับ ผม
บ่ปิดแจ๊กหมด
เอากราบขอบบุญขอบคุณปูท่านผู้ชม
ปีที่สองแล้วตัวศูนย์กับสอง
ครับ เอาเรื่อยๆเฮงๆพี่น้องนะครับผมให้โชคให้มานสวัสดีครับ